สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนฮะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวคันนี้นะฮะ หัวจรวดนะครับ ปี 2003 ตัวนี้นะฮะ เครื่อง 3,000 ฮะ เครื่อง 5L ตัวนี้นะครับ ใครที่กำลังหารถอยู่นะฮะ คันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อด้อยอย่างหนึ่งนะครับ มันจะเป็นแอร์จะไม่เย็นนะฮะคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะ ปีใหม่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าช่วงหลังปีใหม่ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถตู้อยู่นะ เอาไปรับนักเรียนนะฮะ แล้วก็ไปทำรถบ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหารถตู้ราคาหลักหมื่นอย่างนี้นะฮะ เอาไปทำรถบ้านนะผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆฮะ คันนี้ตอบโจทย์คุณได้ครับ แต่ว่าต้องเอาไปเก็บงานสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าพูดถึงสภาพรวมๆอย่างนี้ฮะ มันจะมีรถตู้มันจะมีสองรุ่นฮะ ตัวนี้ผมบอกเลยฮะ มันมีคอมเมนต์มานะ คอมเมนต์ว่ารถตู้แถวบ้านเขาอะถ้าเกิดรุ่นเนี้ยเขาซื้อได้อยู่ประมาณ40,000ถ้าเกิดว่าใครที่หาได้40,000นะฮะถือว่าถูกมากๆครับ เพราะว่ารถตู้คันนี้มันปี 2003 นะ มันไม่ได้ปี 97 นะอ่ะมาดูสภาพรวมๆกันดีกว่า ว่ารถคันนี้มันโอเคไหม มันขายราคา 99,000เนี่ย มันสภาพมันเป็นยังไงบ้างครับ ปกติตัวนี้นะฮะถ้าเกิดสวยๆฮะพร้อมใช้สักนิดหนึ่งนะฮะขายอยู่ประมาณ120,000 130,000นะ มันแล้วแต่สภาพนะฮะแล้วแต่ออปชั่นของรถบางคันก็ขายราคาแพงนะฮะมันอยู่ที่ว่าเขาแต่งมาเต็มหรือเปล่าครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยผมขายตามสภาพนะคันนี้นะมาดูฮะถ้าเกิดพูดถึงกระจังหน้าตัวนี้นะฮะพูดถึงกระจังหน้าตัวนี้ถือว่าโอเคนะฮะแต่ถ้าเกิดไฟหน้าตัวนี้ตรงไฟเลี้ยวจะมีแตกนิดนึงนะครับ ต้องเอาไปเก็บงานเองนะครับ นี่ตรงนี้นะฮะไฟเลี้ยวนะครับภาษีอยู่ที่ 30 พฤษภาคมนะฮะ65 นะครับ นี่ ไฟหน้าก็จะเหลืองนิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้าพูดถึงไม่ต้องเก็บงานนะ ไม่ต้องเก็บงานนะ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวรายงานให้ทุกคนได้ชมว่ารถคันนี้สภาพเป็นไงบ้าง ยางฮะยางถ้าพูดถึงนะฮะพร้อมใช้นะฮะยางนะฮะยางพร้อมใช้นะฮะยางคือไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางโอเคเลยนะครับก็จะมีพวกสติ๊กเกอร์ที่ก็ติดเป็นรถบริษัทนะฮะสติ๊กเกอร์ที่ก็ติดมานะครับ เห็นไหมครับ สภาพนะครับ สภาพถือว่าโอเคนะ ถ้าเป็นใจผมผมไม่เก็บงานนะ ผมเก็บนิดหน่อยนะฮะเก็บนิดหน่อยแล้วไปขัดสีเอานะครับ นี่ ก็จะมีพวกฟิล์มนะฮะฟิล์มนะครับ ฟิล์มก็คือถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปใช้หรือว่าจะต้องติดใหม่นะเพราะฟิล์มมันลอกแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่าว่ารถมันเดิมไหมเดี๋ยวผมไล่ดูเลยดีกว่า รถคันนี้ได้บอดี้เดิมนะครับ ได้บอดี้เดิมนะครับ มันแกะดูเหมือนเอากาวมาติดนะครับ ก็มองไม่เห็นอาร์ตนะครับ แต่รถคันนี้ผมเช็คแล้วนะครับ ได้ body เดิมนะครับ body โครงสร้างเดิมนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่ารถมันจะสกปรกนิดนึงนะฮะ รถน่าจะเหมือนไปลุยฝุ่นลุยโคลนมานะครับ รถใช้ต่างจังหวัดนะครับ ก็จะมีเบาะนะฮะที่จะต้องเก็บงานนะครับ มีเบาะนะครับ คอนโซลหน้าก็จะมีเห็นไหมครับ เป็นขี้ดินสักนิดนึงนะฮะ เห็นไหมครับ ก็ต้องเอาไปปั่นเอาไปขัดเอาเองนะครับ คันนี้แอร์ไม่เย็นนะ มาดูฝั่งนี้เลยครับ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีริ้วรอยสักนิดหนึ่งนะฮะ มีตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้นะฮะ รอยครูดสักนิดหนึ่งนะฮะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ ไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ ก็จะมีรอยติดสติ๊กเกอร์มานะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปก็ถ้าอยากทำให้สวยก็เก็บงานสักนิดหนึ่งนะฮะ ไฟท้ายฝั่งนี้นะครับ ไฟท้ายฝั่งซ้ายก็จะมีรอยแตกๆนิดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ไม่ได้บางเดิมนะครับ ประตูสไลด์นะครับ ประตูสไลด์ ถือว่านิ่งนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยประตูสไลด์ถือว่าปกตินะ รถคันนี้ได้เดิมนะครับ ได้เดิมจริงๆนะฮะคันนี้นะฮะ ก็จะมีกระจกตัวนี้นะฮะ กระจกตัวนี้แตกมานะครับ พอแตกเจ้าของเขานะเอาเหมือนเอาพลาสติกนะฮะ มาตัดแล้วก็มากันเฉยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปอ่ะต้องไปเปลี่ยนกระจกชิ้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่เป็นเวนนี่เฉยๆนะฮะ เป็นพลาสติกเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับริ้วรอยนิดหนึ่งนะครับริ้วรอยนิดหนึ่งนะครับ ยางก็ถือว่าโอเคยังพอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวดูคอนโซลหน้าก่อน คอนโซลหน้าตัวนี้นะฮะ คอนโซลหน้าตัวนี้ถือว่ายังโอเคอยู่นะ แต่ต้องไปขัดสักนิดนะฮะ เบาะต้องไปเข้าร้านอัดฉีดเลยนะครับ เอาไปซักสักนิดหนึ่งนะฮะ เบาะข้างหลังเต็มนะฮะ เบาะข้างหลังเต็มนะฮะ คันนี้นะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่เอาไปทำรถบ้านนะผมถือว่าเหมาะนะ คือบางคนเนี่ยซื้อรถพวกนี้ไปอะรถราคาหลักหมื่นไปเนี่ย คือเอาเบาะออกให้หมดเลยนะ แล้วไปตีตู้ทำเป็นรถบ้าน คือสามารถที่จะไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับ ไปไกลๆไปกับครอบครัวนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ลงทุนน้อยนะครับ ราคาประหยัด ราคาประหยัดเลยนะครับ เบาะครบนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไปรับนักเรียนก็ถือว่าได้นะฮะ คันนี้นะฮะ ดูเพดานก่อน ดูเพดานก่อน เพดานถือยังโอเคนะ มันจะมีรูตรงนี้นะครับ มันจะมีตรงนี้ฮะ จะเป็นรูนิดนึงนะครับ เนี่ย ตัวนี้น่าจะรอยหนูกัดป่ะครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ารถใช้งานปกตินะฮะ รถใช้งานปกตินะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องนะฮะ เครื่องคันนี้ยังกริบอยู่เลยนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ถ้าเกิดว่าจอดทิ้งไว้น่ะ มันจะเหมือนประมาณว่าแบตเตอรี่มันจะเก่าสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ไปเปลี่ยนเองได้ครับแบตเตอรี่ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพเครื่องก่อนว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฮะถือว่าเป็นรถที่ ท่าดีดนะฮะท่าดีดค่อนข้างจะฮอตมากตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทดูเครื่องให้ครับ ฮะเห็นไหมครับ สภาพเครื่องถือว่ายังนิ่งอยู่นะฮะเสียงก็ถือว่ายังไพเราะอยู่นะฮะพัดลมก็คือปกตินะฮะแต่คันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่ารถแอร์ไม่เย็นนะฮะใครเอาไปก็ต้องแบบ ไปทำแอร์ฮะเดินไปทำแอร์สักนิดหนึ่งนะฮะ ผมไม่ได้เช็คว่ารถมันมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับระบบแอร์หรือเปล่าครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ผมขายตามสภาพอยู่ฮะผมไม่อยากลงทุนนะฮะ ไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่ 340,000 นะฮะ 349,945 นะครับ ถือว่าไมล์ก็ค่อนข้างจะวิ่งเยอะสักนิดนะฮะแต่ว่าก็ถือว่ายังโอเคสภาพเครื่องนะฮะเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ เครื่องน้ำมันไม่มีพ่นนะฮะไม่มีพ่นนะฮะเครื่องไม่มีไอขึ้นนะครับ ถือว่าเครื่องนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะฮะ เครื่องถือว่ายังนิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปลองดูสภาพช่วงล่างสักนิดหนึ่งนะฮะว่า ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับ นี่สามารถที่จะแต่งได้นะคันนี้นะฮะถือว่าโอเคครับสภาพราคาประมาณนี้นะครับ วันนี้ขายอยู่ที่นะครับเดี๋ยวผมบอกราคาก่อนนะฮะ วันนี้ผมขายอยู่ที่ 99,000 บาทถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะฮะคันนี้รุ่นนี้ใครที่กำลังหาอยู่ฮะรุ่นนี้นะฮะใครได้เท่าไหร่ ทักมานะครับราคานะครับ ไม่ใช่ว่าผมขายได้ 99,000 นะครับ คุณได้เท่าไหร่คุณทักมานะครับ ราคารถตู้คันนี้ปี 2003 นะ ถ้าเกิดว่าใครถ้าบอกว่า 4-5 หมื่นนะฮะมันต้องปี 97 นะฮะ 93 นะฮะตัวเป็นตัวแบบรุ่นแรกๆนะฮะเป็นพวงมาลัย power นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันได้ power นะครับ แต่ว่ารูปโฉมของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะฮะเป็นหัวจรวดคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าตัวนี้มันได้ปี 03 นะครับถือว่ายังได้ปีใหม่ขึ้นนะครับมันจะมีหลังคาสูงกับหลังคาเตี้ยฮะแต่ว่าตัวนี้ ได้หลังคาเตี้ยนะครับ พูดถึงรูปทรงกระทัดรัดนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองดูดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปลองนะฮะว่ารถคันนี้ ขับเป็นไงบ้างครับ แต่นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดกระจกก่อนนะครับเพราะว่าอะไรไหมฮะแอร์ไม่เย็นนะครับเดี๋ยวมือกล้องเขาจะ ร้อนนะครับเดี๋ยวเปิดกระจกให้ โอเคครับผมทุกคนครับ ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมนะฮะทุกครั้งต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ save ตัวเองไว้ก่อนครับ ช่วงนี้ก็ปีใหม่แล้วครับก็ใครที่กลับบ้านนะฮะก็เดินทางกันปลอดภัยนะฮะ ตัวล็อกน่าจะเสียนะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวล็อกโอเคครับตัวล็อกโอเคครับได้แล้วครับนี่ ใครที่เดินทางกลับบ้านปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมป้องกันตัวเองนะฮะ ดูแลตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ อัตราเร่งรถคันนี้นะครับถือว่าโอเคนะฮะ ระบบไฟเลี้ยวฮะใช้ได้ปกตินะฮะซ้ายขวาปกตินะฮะระบบไฟนะฮะ ไฟหน้าปกตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนฮะที่ปัดน้ำฝนใช้ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ต้องไปซ่อมบำรุงเองนะฮะ เดี๋ยวดูช่วงล่างให้ เครื่องเสียงฮะเครื่องเสียงใช้ไม่ได้นะครับ ราคาถูกแน่นอนครับ เอาไปเก็บงานเอาครับเอาไปเก็บงานเอาครับถือว่าราคานี้นะครับ มันก็หายากนะครับเป็นปี03นะครับ ไม่ใช่ปี97 93นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่หาได้ถูกนะฮะ ทักมาครับโทรมาครับเดี๋ยวมีค่าคอมให้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่แบบโอ้ยรถคันนี้ ที่บ้านราคานี้เองส่งมาครับผมรับซื้อครับผมครับ ระบบช่วงล่างถือว่าโอเคฮะนิ่งๆนะครับ อัตราเร่งของรถนะฮะถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบให้นิดนึงนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ เสียงค่อนข้างจะเพราะนะฮะเสียงค่อนข้างจะเพราะนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งโอเคเลยฮะ speed แรง speed ของเขาถือว่าใช้ได้ฮะระบบเกียร์ครับ ไม่มีหลุดนะครับ ถือว่าปกติเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาอยู่นะครับผมบอกเลยฮะเอาไปทำรถบ้านนะ คนที่กำลังหารถรุ่นนี้ไปทำรถบ้านนะถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยฮะถ้าเกิดว่ารถซื้อรถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆราคา 4-5 แสนนะฮะผมมันใช้ทุนเยอะแต่ว่ารถพวกนี้มันใช้ทุนน้อยฮะ มันใช้ทุนน้อยมากตัวนี้นะฮะ ราคาไม่ถึงแสนก็ได้แล้วครับตกแต่งหน่อยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้นะฮะถ้าเห็นคลิปแล้วนะฮะเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาช่องผมแล้วฮะฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางครั้งนะฮะผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ แล้วทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ชมคลิปเรื่อยๆหรือว่าผมหารถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆบางครั้งถ้าเกิดว่าคนที่ รถบางทีหามาได้แต่ว่าบางทีมันไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับผมอยากให้ลูกค้ากดติดตามไว้นะครับแต่เกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ ราคาถูกแน่นอนนะครับ เอาไปเก็บงานเอาครับเอาไปเก็บงานเอาครับถือว่าราคานี้นะครับ มันก็หายากนะครับเป็นปี03นะครับ ไม่ใช่ปี97 93นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่หาได้ถูกนะฮะ ทักมาครับโทรมาครับเดี๋ยวมีค่าคอมให้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่แบบโอ้ยรถคันนี้ ที่บ้านราคานี้เองส่งมาครับผมรับซื้อครับผมครับ ระบบช่วงล่างถือว่าโอเคฮะนิ่งๆนะครับ อัตราเร่งของรถนะฮะถือว่าโอเคนะครับใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบให้นิดนึงนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับ เสียงค่อนข้างจะเพราะนะฮะเสียงค่อนข้างจะเพราะนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งโอเคเลยฮะ speed แรง speed ของเขาถือว่าใช้ได้ฮะระบบเกียร์ครับ ไม่มีหลุดนะครับ ถือว่าปกติเลยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าใครกำลังหาอยู่นะครับผมบอกเลยฮะเอาไปทำรถบ้านนะ คนที่กำลังหารถรุ่นนี้ไปทำรถบ้านนะถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าโอเคเลยฮะถ้าเกิดว่ารถซื้อรถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆราคา 4-5 แสนนะฮะผมมันใช้ทุนเยอะแต่ว่ารถพวกนี้มันใช้ทุนน้อยฮะ มันใช้ทุนน้อยมากตัวนี้นะฮะ ราคาไม่ถึงแสนก็ได้แล้วครับตกแต่งหน่อยก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคันนี้นะฮะถ้าเห็นคลิปแล้วนะฮะเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาช่องผมแล้วฮะฝากกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าบางครั้งนะฮะผมจะทำคลิปเรื่อยๆนะครับ แล้วทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ชมคลิปเรื่อยๆหรือว่าผมหารถใหม่ๆรุ่นใหม่ๆบางครั้งถ้าเกิดว่าคนที่ รถบางทีหามาได้แต่ว่าบางทีมันไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับผมอยากให้ลูกค้ากดติดตามไว้นะครับแต่เกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด Subscribe ผมด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ